ສະບາຍດີ ສະບີດາເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ DDDL ອີກແລ້ວ ວັນນີ້ເຮົາຈະມາຫຼິ້ນເກມ FiveM ເຮົາຈະມາເຮັດຄອນເທັນໜຶ່ງນະທ່ານຜູ້ຊົມ ຄອນເທັນນີ້ ພາບທີ່ມີກິ່ນ ຫຼືວ່າສຽງທີ່ມີກິ່ນນັ້ນເອງ ດຽວເຮົາຈະມາຟັງສຽງນຳກັນເນາະ ວ່າສຽງມັນຈະເປັນສຽງຫຍັງ ນັ້ນ ພໍຊິຮູ້ແລ້ວແມ່ນບໍ່ວ່າມັນສຽງຫຍັງເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປປອມໂຕກັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາຈະບໍ່ໂຕແທ້ເຮົາໄປ ເຮົາຈະປອມໂຕ ດຽວເຮົາຈະມາແຕ່ງໂຕແປັບໜຶ່ງເນາະ ນີ້ແຕ່ງໂຕເປັນໂຕໝາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ກໍອອກມາແລ້ວ ຕອນນີ້ເຮົາຈະຂີ່ລົດໄປແກ້ງຄົນເນາະ ມາເບິ່ງວ່າປະຕິກິລິຍາຂອງຄົນທີ່ໄດ້ຍິນສຽງປູດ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 ແລ້ວຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຊິມີສຽງຂັບຂັນບໍ່ ນີ້ເຮົາກໍຮອດໝ່ອງຄົນລະ ມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ
ใครมันตดวะ เจอตัวแล้ว
วิ่งวิ่ง
เจอตัวแล้ว
เราเปิดแล้วเหรอ
ตดแล้วหนีอะหมาหมาน้อย
หยอกหยอกครับพี่ชายตดมันลั่นตดมันลั่น
โอเคโอเค
ยังไงเนาะขำเลยเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาคนต่อไปกัน
อะไร
อะไร
ทำอะไร โอ้โห
มาเป็นตอนเลยเนี่ย
อุ้ยชั่วจะเจ็บท้องนะท่านผู้ชม
กาลาดริมเลใช่ใช่
เดี๋ยว เอาคน
ตอนไหนวะน่ะ
อ๋อพี่เทนเขาขายไปแล้วสองอัน ไม่เขาขาย เขาขายให้คนรู้จักไป
อะไร
กับจุดเจ็บท้อง
พี่ไปขี้ไหมคะถ้าตดขนาดนี้แล้ว โอเคหนู
โอ้จะเจ็บท้องนะท่านผู้ชมเอ้ย
ไม่ใช่มั้ง
เดี๋ยวคุณนี่คุณนี่คุณนี่ ตอนหนึ่งมาแล้ว บาทที่สอง
พี่ถ้าไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพี่
พี่ชาย พี่ไปขี้เหรอครับ
ໂອ້ ລາກ ລາກນີ້ຈະເຈັບທ້ອງໜັກເລີຍນີ້ ລາກ ລາກ ລາກແນວນີ້ນະ ຈະເກີນໄປດັອກເຕີ. ໂອ້ຍ ຫົວຈະເຈັບທ້ອງນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮົາຈະມາຢູ່ຈຸ່ມນີ້ກັນເນາະ. ໂອ້ຍ ລົ້ມ.
ใครตดอะ
ไม่รู้ว่าเราตด ไม่รู้ว่าเราตด ນຽນເລີຍ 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 ນີ້ ນຽນບໍ່ ຈັບເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າເຮົາຕອດທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວຕັດພາບມາອີກແລ້ວ ວຶດ ຍັງ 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 ຮູ້ສຶກ
โอ้เหม็นมากเหม็นจัด
ใครท้องเสีย
ท้องเสียก็มา อยากยาว อยากยาวหนึ่ง ໂອ້ ຂຳຈົນເຈັບທ້ອງ ຂຳຈົນທ້ອງແຂງເບິດ.
โอ้
ฮะ
ใครหลับหรือเปล่า
ก็บอกว่าใครตด
ตดปอกจริง มีแถมด้วยแถม
เป็นก้อนนะเนี่ย
ก้อนอันนี้ โอ้ น้ำตาสิไหล โอ้ย
นะเว้ยพี่ พี่รู้ปะ
เอาสองคนนี้ เอาสองคนนี้
พี่ทำอะไร เออ ทำอะไรอ่ะ เออ พี่เหม็น
ขอโทษครับ มันลั่น มันลั่น หายเลย หายเลย ດົມບໍ່ທົນ ບໍ່ທົນ ຫາຍເລີຍ. สอง
เอาไปขี้นะพี่
ก็บอกเขาไปขี้ แถมแถม แถมให้แถมให้ มาคน
ฮะ ฮะ
ลืมพาหมาไปขี้หรือเปล่า
พอเลยพอเลย
ว่าใช่แน่เลย
โอ้โห
นี่มันของหมาใครเนี่ย
อันนี้เสียงตดหรือเสียงอะไร
เสียงตดครับเสียงตดครับ
ให้ปล่อยหมา
รีดน้ำด้วย
โอ้
โอ้แบบสิ้นหวังขนาด โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อยเข่า
เหม็นอ่ะ ใจ
อู้เฮ้ย
อุ้ยพี่ใครตดอ่ะ
เมื่อยหัว โอ้
หกสองไปนู่นเลย
กำลังเกิด challenge ใหม่
เอ๊ะ อุ้ย เดี๋ยวผักบุ้งเป็นอะไรผักบุ้งเดี๋ยวลงไป ตกใจเหรอ
เราเคยเจอกันไหม เราเคยถ่ายรูปคู่กันนะที่ปั่นจักรยานปะ
มา
ตดเหรอ
เรียกอย่างหมาเลย
ตูดมาละมั้งน่ะ เจ็บตูด
ไม่มี
ไม่ได้อะ
เสียงเครื่องอะไร
เสียงเครื่องอะไร
อันนี้เครื่องโรตารี่หรือเครื่องอะไร26ครับเนี่ย
พี่พีท
ใครมาเบิ้ลเครื่องแถวนี้เนี่ย
พี่กุ้งไม่ได้ยินพี่เลยเหรอ
เมื่อยหัวเมื่อยหัว
ตดขนาดนี้ขี้เถอะพี่
โอ้
โอ้โห โอ้
โอ้
ว่า ขากจริงๆเขาน่า
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ກັບຄອນເທັນນີ້ເນາະ ຖ້າຖືກໃຜກໍຂໍອະໄພນຳເນາະ ເຮົາກວນໆຊື່ໆເນາະ ຢອກໆໆ ໄດ້ເຮັດໃຫ້ມີອີ່ຫຍັງເນາະ ແຄ່ກວນຊື່ໆທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດ Like ກົດ Share ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ມື້ນີ້ຂໍກ່າວວ່າສະບາຍດີ ສະບີດາ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ປູນປູນ.